สวัสดีครับ อันนี้เป็นโช้ค Ohlins นะครับ ใส่ในคาวาเซอร์ปิโก้นะครับ ลูกค้าเอาไปใส่รุ่นเซอร์ปิโก้นะอันนี้ก็เป็นโช้คของคาวาแหละนะ ขึ้นต้นด้วยโค้ด เค เอ นะครับ ก็ลูกค้าต้องการ จัดสายใหม่นะครับ เลยไปทำการปรับน็อตปรับอะไรน้ำมันมันก็พุ่งออกมานะ มันก็ นั่นแหละ น้ำมันผิดเพี้ยนนะครับ pressure รั่ว ก็เดี๋ยวทำการ ทำการ service ใหม่นะครับ เพราะว่าปริมาณไม่ได้อะไรไม่ได้ มันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ fitting fitting สายแล้วก็ จัดตำแหน่งของของกระปุกแก๊สใหม่นะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน อันนี้ก็เป็นโช้คของ เซอร์ปิโก้นะครับ ที่เรา ทำการ fitting ตำแหน่งใหม่ แล้วก็ เติมน้ำมันแล้วก็จะทำการบรรจุแก๊ส high pressure เข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะว่าเวลาเราบรรจุแก๊สเข้าไปเนี่ยแกนโช้คมันก็จะยืดออกมาเองนะครับ ตามอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันเป็นโช้คที่มีแรงดันนะครับ นี่ก็เป็นโช้คที่มีแรงดันตามมาตรฐานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่มีแรงดันนะครับ ก็สามารถที่จะปรับ rebound ได้มีเสียงนะครับ มีเสียงดังชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยแก๊ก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 นะครับ ส่วนอันที่มันปรับไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นความบกพร่องความชำรุดภายในนะฮะ ซึ่ง แก้ไขได้ก็จะแก้ไขให้นะครับ ถ้าแก้ไขไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องแจ้งลูกค้านะครับ อันนี้เป็นการปรับ rebound นะครับ ก็เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นการปรับจังหวะ compression นะครับ ที่กระปุกแก๊สนะครับ อันนี้ปรับตามเข็มนาฬิกาก็จะยิ่งแข็งขึ้น อันนี้ทวนเข็มก็จะยิ่งเบานะครับ อันนี้งานงานค่อนข้างเยอะนะฮะอาจจะไม่ได้โชว์การกดอะไร อันนี้เรา test แรงดัน test แรงดัน test ว่าโช้คมันสามารถปรับ rebound compression ได้แล้วเราจะประกอบสปริงแล้วก็ส่งมอบลูกค้าเลยนะครับ สนใจก็ส่งมา service ได้นะครับ Banna Garage นะครับ service Ohlins ให้กลับมาเป็น Ohlins อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ